สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ทุกคนนะครับ วันนี้ลาวาก้ากันชนเหล็กมาติดตั้งงานนอกสถานที่นะครับ ที่วิทยาลัย เทคนิคมหาสารคามนะครับ วันนี้นะครับ ต้องขอบคุณอาจารย์คณะ ภาควิชาเทคโนโลยีไฟฟ้ากำลังมากๆนะครับ วันนี้ที่ อุดหนุนกันชนหน้าเต็มนะครับ ติดตั้งภายในรถนาวาร่าครับผม นาวาร่า รถ Nissan Navara ปี สองพันสิบ นะครับคันนี้ เป็นงานกันชนหน้าเต็มของ เค ที ซี แข็งแรงใช้งานได้จริงครับ กันชนตัวนี้มีถาดวินในตัว พร้อมด้วยไฟสปอตไลท์หนึ่งคู่นะครับ แล้วก็จะมีห่วงโอเมก้าให้หนึ่งคู่นะครับ ตอนนี้งานยังไม่เสร็จนะครับ ช่างกำลังเก็บรายละเอียดให้อยู่นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจอุปกรณ์ตกแต่งรถสไตล์ออฟโรดนะครับ ติดต่อสอบถาม ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด ได้นะครับ หรือทัก เฟซบุ๊ก เข้ามาสอบถามได้ที่ ลาวาก้ากันชนเหล็กนะครับ ภาษาไทยเลยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ